ถ้าจะพูดถึง deck ยอดฮิตในตอนนี้และเป็น deck tier อันดับต้นๆก็คงหนีไม่พ้น deck นี้เลยครับ Mewtwo บวกเซอร์ไนท์นั่นเองนะครับเป็นอีก deck หนึ่งที่เก่งมากๆในช่วงนี้เลยนะครับช่วงเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะจัด deck ยังไงอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำให้แล้วกันนะครับว่าจะใส่ยังไงบ้างนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับไปดูกันเลยนะ ก็หลักๆสำคัญของ deck ก็จะเป็นเซอร์ไนท์ครับผมเซอร์ไนท์หรือว่ากาดิวอร์นะครับร่าง หนึ่ง สอง สาม อย่างละ สอง ใบนะ แล้วก็ Mewtwo นั่นเองนะครับ อีก สอง ใบโอเค แล้วก็จะเป็นเนียสนะครับที่ผมจะใส่มาเป็นโปเกมอน basic เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ความสามารถของเนียสก็คือจะจั่วการ์ดให้ หนึ่ง ใบนะครับ เมื่อโจมตีไปนั่นเองนะโอเคผมเอามาไว้แบบว่ารีดกองครับมาช่วยจั่วแบบหาพวกเซอร์ไนท์ร่างหนึ่งร่างสองอะไรอย่างเงี้ยครับแบบช่วยรีดกองจั่วให้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะผมก็เลยเลือกที่จะใส่มานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ใส่ไปเป็นใบแดงก็ได้นะครับ หรืออยากจะใส่อะไรก็ได้ตามตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถของ Mewtwo ที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ นั่นก็คือ สอง จี้นะครับ ตี ห้าสิบ นะ Psychic Spear นะครับ สอง จี้ตีห้าสิบ แต่ไฮไลท์สำคัญมันจะอยู่ที่ skill ท่าไม้ตายของมันนะครับ Psy Drive นะครับ จะใช้ สี่ จี้นะครับ และจะ dis energy ของตัวเองนะครับ ก็คือ dis energy ของตัวเองทิ้ง สอง จี้ แล้วจะโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ นั่นก็คือโคตรแรงเลยนะครับแม่งคือโคตรแรงเลย และมันจะเก่งแบบมากๆ ถ้าเกิดเรามีเซอร์ไนท์นะครับหรือว่ากาดิวอลเวลสามอยู่ในบอร์ดนะครับ ความสามารถของเซอร์ไนท์ก็คือจะสามารถ ramp จี้ให้ตัวที่อยู่ใน Battle Zone ได้ หนึ่ง จี้นั่นเองนะครับ ramp จี้ก็คือจะเพิ่มจี้ให้ฟรีๆเลย หนึ่ง หน่วยนะครับ ก็เท่ากับเรามี สอง จี้ใช้เลยอะต่อ turn อะถ้าเกิดเรามีเซอร์ไนท์อยู่ในบอร์ดนะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ Battle Zone นะครับ แค่อยู่ใน bench ก็ได้ ก็คือเราจะมี สอง จี้ทุก turn นะครับ และจะทำให้ Mewtwo ของเรานั้นตีสี่ตีด้วย สี่ จี้อะหรือว่าตีด้วยท่าไม้ตาย Psy Drive อะร้อยห้าสิบ หน่วยอะได้ทุก turn เลยนั่นเองนะครับ เป็นความสามารถที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะของ combo นี้นะครับประมาณนี้เลย combo ง่ายๆสั้นๆนะครับของ deck Mewtwo นะ ส่วนการ์ดที่เหลือก็จะใส่เป็นการ์ด item นะครับ แล้วก็การ์ดเทรนเนอร์ที่สำคัญก็จะเป็นซาบิน่ากับจิโอวาเน่นะครับจิโอวาเน่นี่บางทีก็อาจจะพลิกเกมให้เราได้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีท่าไม้ตายอย่าง Psy Drive อ่ะเราสามารถใช้ท่าไม้ตายใช้ท่าไม้ตายเลยล่ะใช้ท่าธรรมดานะครับบวกกับจิโอเน่มันจะทำให้ตี หกสิบ หน่วย แล้วก็บางทีอาจจะทำให้เราชนะเกมนั้นไปได้เลยนั่นเองนะครับ ก็เลยติดมาใบหนึ่งนะ แล้วก็ซามิน่านี่สำคัญนะครับ ดึงตัวแผงหลังเขามาตบด้วยท่าไม้ตาย หรือว่าก็ดึงมาตบด้วยท่าธรรมดาอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ได้เปรียบขึ้นมาในเกมเกมนั้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ combo คร่าวๆของ deck Mewtwo นะครับ ก็แนะนำนะจะเล่นให้เก่งที่สุดต้องมีการ์ดประมาณนี้นะครับ หรือไม่อาจจะยังไม่มีซาบิน่าอาจจะยังไม่มีจิโอวาเน่วันนี้ก็ลองไปใส่การ์ดอย่างอื่นดูก่อนได้นะครับ แต่สำคัญสำคัญเลยก็คือ Mewtwo สองใบกับกาดิวอหรือว่าเซอร์ไนท์ทุกเวลอย่างละ สอง ใบนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะ ถ้าจะเล่น deck นี้ให้เก่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับชม highlight gameplay กันได้เลยนะครับ ผมตัดมาจากใน stream นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ stream เต็มๆไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมเล่นกับคนดูนะสำหรับใครที่อยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับ น่าจะทุกวันเลย บางวันถ้าวันไหนไม่มาผมก็จะแจ้งไว้ให้นะครับ ก็จะไลฟ์ทุกวันเลยช่วงประมาณ บ่ายๆหรือไม่ก็เที่ยงๆครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่มีระบบ rank นะผมก็เล่นกับคนดูเป็นหลักนี่แหละครับก็ใครที่อยากมาตบผมก็สามารถมาจอยกันได้ใน stream ผมได้เลยนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับไว้ถ้าเกิดผม stream เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมันจะได้แจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาตบผมได้เลยโอเคเดี๋ยวไปดู highlight gameplay กันเลยครับผม
Let's go.
และมือเราค่อนข้างจะโอเคถ้าเกิดโปเกบอลใบนี้จั่วจั่ว Mewtwo ได้นี่คือชิลจัดเหลือแค่จั่วเวลสองแล้ว ถือว่าใช้ดวงอยู่บ้างเกมนี้ใช้ดวงเยอะครับเยอะมาก <laughs> เยอะมากเลย เจอเป็นสตาร์มี่นะครับใช่หรือเปล่าหรือเป็น deck อาร์ติคุโน นี่ไม่ชัวร์ อ๋อเป็น deck เต่านะครับเอ้น่าจะอาร์กติกกับเต่าปะไอเต่าน้ำอะ โปเกบอลครับ เฮ้ยมีมีแมวน้ำด้วย โอ้โหเฮ้ยถ้างั้นผมโอเคถ้าเกิดผมใช้โปเกบอลรอบนี้คือการันตีจั่ว Mewtwo แน่นอนเอ้ยไม่ว่ะเพราะว่าผมมีเมียสอยู่ยานะโอเคสวย สวยครับสวยครับ โอเค อ่า ผมใช้ซาบีน่าเลยดีไหม ยื้อให้ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเธอหน้าเขายังตีไม่ได้อยู่ดีนะผมปล่อยไปเลยเหลือแค่จั่ว อ่าเซอร์ไนท์เวลสอง เราน่าจะชนะนะเกมนี้ ผมชอบแพ้นกน้ำถ้าไอ ถ้า <laughs> ไอ deck นี้แม่งดวงดีได้มิสตี้แบบถอยหัวรัวๆที่แพ้แน่ deck deck นกน้ำเนี่ย Professor Research ครับโอเคเขาใช้การ์ดเทรนเนอร์ไปแล้วนะ ไม่น่าจะใช้มิสตี้ได้ทีนี้เขาน่าจะตีเราไม่ได้นะครับ ต่อให้ไอเซอร์ไนท์ร่างนี้ตายไปผมก็ไม่ซีนะผมมีสองสองตัวละ เนี่ยเหลือแค่จั่วเวลสองเองเว้ย เกมเป็นของเราเลย เป็น potion ผมไม่ได้ X Speed อ่ะ อืม เสียดายวะไม่งั้น turn นี้ผมตีได้เลยอ่ะ เสียดายเสียดาย แต่ว่าผมใช้เป็นซาบิน่าไปเนาะ ยื้อให้ฝั่งตรงข้ามต้องไปแปะจี้เพื่อที่จะถอยอ่ะ เจอนามิทีดวงดีเออบางคนแม่งดวงดีจัด เยอะสุดผมเคยถอยได้เท่าไหร่วะเจ็ดมั้งหกหรือเจ็ดนี่แหละเออ บางคนแม่งรอไปสิบไปดวงดีเกิน โอเคฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะเอาแมวน้ำขึ้นมานะครับซิล ใบเดียวเท่านั้นเซอร์ไนท์ เวลสอง ใบเดียวเลยแค่ใบเดียว แค่ใบเดียวเพื่อน ความคิดหนักนะเอ้าผมลืมกดจบ turn ป่ะโทษที sorry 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 ไอ้ก็ว่าฝั่งตรงข้ามคิดหนัก sorry ครับ sorry ผมไม่ชัวร์ได้เขาใส่ X Speed หรือเปล่าอ่ะแล้ว Evo มาแล้วครับไอ เต่าน้ำมันอ่านว่าอะไรอ่ะ Blastoise มีเซไนท์มายืนใช่จริงเด็กเนี่ย ขอแค่ Evo ติดกับมี Mewtwo อ่ะเนี่ยเรียบร้อยเลยเกมนี้น่าจะชิวละ น่าจะชิวๆแล้วนะผมว่า อืม ผมต้องถอยนะผมต้องถอยเอ่อ ตัวนี้ลงมา ผมต้องเริ่มตีละไม่งั้นเดี๋ยวเสียไอ้นี่หมดเสีย curve หมด ไซฟิกสเฟีย ชื่อท่าแบบ Mewtwo เนาะไซฟิกสเฟีย โห deck เขาแบบไอ้มอนเต็ม deck เลย โอ้โหไอ้ ขอร้องจัวเซอร์ไนท์ไอ้ กูจะชนะอยู่แล้ว โอเค สวยครับถือว่าแบบช่วยเราแล้วเนี่ยใบแดงเนี่ยไอ้ที่ผมได้การ์ดจั่วเพิ่มเนี่ย <laughs> ผมได้การ์ดจั่วเพิ่มแต่ว่าผมเสีย เอ้ยผมเสียไอ้นี่ไปอ่ะซาบิน่า ไม่งั้นผมดึงไอ้พวกแถวหลังเขามาตบได้เลยอ่ะ อืม น่าก็ต้องตีอะเนาะน่าจะต้องใช้ท่าไม่ตายแหละเราใช้ท่าไม่ตายทุก turn อยู่แล้ว แล้วไซชาโด แล้วก็ไซไดฟ์ เอาคาแม็กมาเล่นแบบนี้ดูแปลก <laughs> อาจจะเอามาลองหรือเปล่ามาลอง deck อะไรอย่างงี้ป่ะ มันชื่อคาแวกใช่ไหมญี่ปุ่นชื่อญี่ปุ่น ใช่ไหมไอเต่าน้ำเนี่ย เอือโดนไปครับหนึ่งร้อยหน่วย โอเค เอ่อ ท่าเนี้ยถ้ารอบนี้ผมใช้ท่าไม่ตาย ผมใช้ท่าไม่ตายใส่เข้าไป ร้อยห้าสิบใช่ปะ turn หน้าถ้าเกิดเขายังเอาไอ้คาแม็กยืนฝืนยืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะโดน Mewtwo ผมตีตายอยู่ดีปะ turn หน้าร้อยห้าสิบเหลือสามสิบโดน Mewtwo ผมใช้ท่าธรรมดาตีตายได้ ยกเว้นจะมี potion สองใบอ่ะเขาใช้ potion ไปยังยังด้วย เอ่อ skill มันคืออะไรนะ ถ้าเกิดมีจี้เกินถ้าเกิดมีห้าจี้ก็คือตีเพิ่มอีกหกสิบโห ยังไงผมก็ต้องใช้นะถ้าไม่ตายของ ไอเนี่ย หรือว่าผมจะยื้อ ยื้อเอา Mewtwo ลงมาแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นไปแทน ก็โดนเขาตีอยู่ดีอะเออผมเลือกเลือกใช้ไปเลยดีกว่านะตีไปเลยดีกว่า turn หน้า turn หน้าเขามีสี่อะยังไงเขาตีแค่ร้อยเดียวอยู่ดี ถ้าเกิดเขาไอ้คาแม็กยืนอยู่ต่อก็ตายอะ ดูเขาจะทำไงแต่ผมว่าเขาน่าจะตีปะ ไม่แน่ก็ผมว่าเขาอาจจะถอยวะเออถอยเอาไอ้อาร์กติกขึ้นมาแทนเอาฟรีเซอร์ขึ้นมาแทน turn หน้าผมใช้ท่าธรรมดาตีได้อะ Mewtwo อะ ของข้ามใช้นี่นะครับไอ้สองการ์ดในมือ สองการ์ดในมือผม ใช้เป็นโปเกบอลครับโอ้โหแค่การ์ด basic มันยังไม่หมดอีกเหรอเพื่อน ยังใส่มาเต็ม deck เลยไงวะเนี่ย เอ็กซ์ปีครับเลือกที่จะถอยนะ เลือกที่จะถอยเอา น่าจะให้ให้ให้ผมเดาน่าจะเอาปลาขึ้นมาเอาไม่ถอยวะ เอ้า ยังไงนี่ <laughs> เด็กทดลองเออเออผมว่าเป็นไปได้น่าจะเด็กทดลอง ทำไมเขาใช้ X Speed แล้วไม่ถอยวะน่าจะถอยเอาพวกไอ้นี่ขึ้นมาก่อนนะเอามายื้ออะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ จี จี เฮ้ยไม่นี่ว่าเอ้ยเออผมมีสปอยอยู่แล้วใช่ จี จี ครับ จี จี แต่ตึงอยู่แล้วไอเต่าน้ำเนี่ย ถ้าเกิดมีมิสตี้นี่ผมว่าผมโดนแน่เลย จี จี เอาอยู่นะ Mewtwo win rate ดีอยู่นะครับวันนี้ win rate โคตรดีอะ แล้วสมแล้วแหละแม่งคือ deck tier S อะมันก็ tier S จริงๆแหละ Mewtwo อะ ขอดู list Mewtwo ได้ไหมครับ ใส่อะไรบ้างได้ครับ ตาหน้าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูได้ มีตัวซับเซอร์ไนท์ใช้ได้ทุก turn ใช่ใช่ แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงได้แค่ทีละหนึ่ง ได้ทีละหนึ่ง ผมมีไอเนี้ยมีเซอร์ไนท์ครับ มันแลมจี้ให้ตัวเนี้ย เนี่ยมันจะ skill มันคือจะแปะจี้ให้ตัวที่อยู่ใน Battle Zone อ่ะ ผมก็เลยใช้ท่าไม้ตายทุก turn นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็จั่วเป็น Mewtwo ครับมือตานี้นี่มือเราค่อนข้างจะป๊อกอีกแล้วนะ ค่อนข้างจะป๊อกอีกแล้วนะครับ <laughs> จั่ว X Speed มาคือชิลเลย ได้เป็น potion โอเค ใช้เป็นโปเกบอลนะครับ จั่ว Mewtwo มาอีกใบหนึ่ง แล้วก็ลงไปเลยครับ โอเค จบ turn ครับฝั่งตรงข้ามเป็น Mewtwo เหมือนกันนะ mirror match โดนใบแดงอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ใบแดงทำผมเจ็บอยู่นะเว้ย X Speed ทำอะไรได้ครับ อ่า จะทำให้ค่า retreat ลดลงหนึ่งคอร์สครับ ก็คือถอยถอยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะลดลงคอร์สหนึ่ง คือใช้จี้น้อยลงใบหนึ่งเอ้ยมีใบแดงจริงด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยยังอยู่นะ ยังมาอยู่ใบหนึ่งเซอร์ไนท์เฮ้ยแล้วเป็นเซอร์ไนท์แล้วเวลหนึ่งขึ้นมา อ่า แปะจี้แป๊บที่ Mewtwo เลย เมื่อมือผมป๊อกทีไรใบแดงก็จ้องจะเล่นคุณอยู่ พูดถึงก็มาเลย ทุกรอบเลยพอแบบมือป๊อกๆเนี่ย ใบแดง ใบแดงจ้องจะเล่นคุณแล้วเซอร์ไนท์ผมตายเลยไง นี่ใบแดงทำผมเจ็บอยู่นะเกมนี้ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ เจ็บเลยอะเซอร์ไนท์สองพีซ Professor ครับ ลุ้นเซอร์ไนท์สองเมียดอ๋อไอเมียดนี่บางทีมันก็ทำเราไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่าผมว่า ผมว่า ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอาเมียดไปตีเพื่อจั่ว แต่ว่าไม่น่าคุ้มแหละแต่ผมจะแลมจี้ไม่ทันเขาเอ้ยผมจะได้จี้ไม่ทันเขาอะเพราะผมมี X Speed แค่ใบเดียวอะ อืม แปะจี้ไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ ตีไปท่าธรรมดา คอนเทนต์ <laughs> ทุกรอบเลย เนี่ยมือแบบมีเซอร์ไนท์สองสามล้อเมื่อไหร่โดนใบแดงจ้องจะเล่นคุณ และเหมือนเขาจะ มาแล้วนะ turn หน้าเขาถ้ามีเซอร์ไนท์เวลสามนี่โดนนะจริงๆหรือว่าผมใส่เมียสเป็นใบแดงดีวะ แต่เมียสมันก็ช่วยเราหลายเกมอยู่นะเว้ย เมียสมันช่วยเราเยอะอยู่นะ ก็ต้องเป็นเมียสแล้วแหละ ได้จั่วรอบหนึ่งได้อยู่ โอเค มาแล้ว อืม ผมไม่จำเป็นแล้วเนาะถ้างั้น ผมไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องใช้เมียสละ ปล่อยตายไปเลย ปล่อยตายเลยผมไม่ผมไม่ผมไม่เอา Mewtwo ขึ้นไปด้วย อืมผมผมผมปล่อยตายเลย แต่เนี้ยแต่แต่เมียสมันช่วยเราหลายเกมอยู่ด้วย แบบเร่งอ่าเร่งจั่วให้เราอะแล้วแบบจั่วไอ้เซอร์ไนท์ขึ้นมาจั่ว Mewtwo ขึ้นมาเงี้ยก็มีหลายเกมอยู่นะที่มันเอาให้อะ แต่ใบแดงบางทีมันก็ <laughs> ไอ้นี่อยู่เหมือนกัน ปั่นอยู่เหมือนกัน มันก็มีอ่ะมีสองอย่างให้เลือกนะ เดี๋ยวค่อยไปลองเปลี่ยนดูแบบเบื่อเมียสแล้วค่อยเปลี่ยนใบแดงใส่ ฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะครับเซอร์ไนท์เวลสาม แต่ว่าผมยังมีเมียสน้องรักรับ damage ให้อยู่นะ อืมอันนั้นก็จริงครับเมียสบางทีแบบโป๊กบอลแม่งจั่ว <laughs> แม่งจั่วนี่อ่ะจั่วเมียส อันนี้ก็จริง แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาได้ไปก่อนนะครับ สอง point แต่เราก็จะเอาคืนมาเหมือนกันสอง point นะเกมนี้ ไปครับเซอร์ไนท์ let's go แลมจี้ครับ เดี๋ยวผมไปลองเปลี่ยนเป็นใบแดงก็ได้ turn หน้าเอ้ยเกมหน้าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนจากเมเป็นใบแดง เอาแปะจี้ไปที่ Mewtwo อีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายไป สาย dive เอื้อไปก่อนเลย Mewtwo ไม่ต้องใช้ถ้าไม่ตายอ่ะ เฮ้ยแต่เกมนี้เมียสมันแบกนะเว้ยเนี่ยเมียสรับ damage ให้เนี่ย <laughs> เมียสรับ damage ให้นะเว้ย <laughs> น่าจะชนะแล้วปะ แล้วน่าจะชนะแล้วปะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่บอร์ด Mewtwo นี่มันสวยอยู่เนี่ย ผมใกล้ได้แล้วเหลืออีกประมาณกี่ใบวะหกเจ็ดใบมั้งใกล้ได้แล้ว ตัวรับแทน Mewtwo เออเว้ยมันแบกอยู่นะเว้ยไอเมียสเนี่ยจริง ยังแบกอยู่ จี จี ครับคุณรีบูซี่ จี จี ครับ เอื้อ เดี๋ยวเริ่มก่อนนะครับ โอเคมาเป็น Mewtwo นะผมตามตำราครับใครบอกผมไว้ไม่รู้ใช้เซอร์ไนท์ไปรับก่อนแล้วก็เอา Mewtwo ไว้ข้างหลังนะครับ ได้ได้เรื่องอยู่นะ ตำรานี้ เขาเล่น deck อะไรนะ Mewtwo หรืออะไรนี่แหละอ่ะ Mewtwo โอเค โอ้เราเปิดมาเหมือนกันเดะ เหมือนกันแบบเป๊ะๆโอเค อ่าบอเฟเซอร์ครับ โป๊กบอล จั่วเป็นเซอร์ไนท์ไป จั่ว Mewtwo โอเค อืมผมจะโดน ผมจะโดนฝั่งตรงข้ามเขาตีก่อนใช่ไหม ใช่ผมจะโดนเขาตีก่อนเพราะว่าเขาแปะจี้ก่อนผม ผมมีอีก deck หมดไปกี่ใบเทาเฮ้ยผมยังไม่ผมยังไม่ได้เติมเลยเกมนี้จริงๆผมยังไม่ได้เติมเลยเน้นแบบเก็บรายวันไปเรื่อยๆครับ มีแต่ไอ้นั่นอะกดไอ้ที่ว่าทดลองอะไอ้ Premium Pass อะเออกดไปแค่นั้นครับ ทดลองสองอาทิตย์ แล้วเขาบอร์ดนี่คือแบบก๊อปกันมาเลย ก๊อปกันมาแบบเป๊ะๆโอเคผมจะ turn หน้าผมจะโดนเขาตีเนาะไอ้เซอร์ไนท์ตัวนี้ของผม โดนเขาตีห้าสิบแต่ว่าผมจะแปะจี้ไปก่อน โอเคผม turn นับ นี่ครับต้องคุณ ดับเบิลยู เลย อันนี้เขาเป็นวานเกมนี้ <laughs> แล้วเขาใส่เป็นเนียสนะครับตัว carry ลับของ deck ใส่มาเป็นเนียสเหมือนกัน carry ลับ โอเค แต่ว่ามือผมแย่อยู่ ผมต้องถอยละ ลงมาไอ คิกิเลีย กิคิกิกิลิกิลิเลีย ชื่อเรียกยากจัด โอเค แล้วก็แปะจี้ไปที่ Mewtwo ครับ เท่ากับอันนี้เท่ากับว่าผม เท่ากับว่าผมได้ตีเขาก่อนเนาะ Mewtwo แล้วถ้า turn หน้าผม top deck เป็นเซอร์ไนท์เวลสามก็คือ จี จี เลยมั้งเกมนี้ ขี้เกลือ <laughs> ตัวชื่อแม่งเรียกยากจัด คิลิเละแหละดูแดะ ลิ้นจะพันเนาะ ครับใช้เป็นเนียสนะครับ หลังจากที่เห็นเนียสแบกเกมนั้นไป ต้องใช้เนียสบ้าง <laughs> เฮ้ย carry ลับจริงๆตัวเนี้ย carry ลับเลยอะ ตีมาครับเพเดจัวสิบเอ้ยตีสิบจัวหนึ่งและมาแล้วนะครับ เซอร์ไนท์เวลสามนะ ผมก็ไม่เลี้ยงไว้ด้วยนะครับเนี้ยตัวนี้เนี่ย <laughs> ผมไม่เลี้ยงนะ ผมไม่เลี้ยงผมไม่เลี้ยง ไปเลยไอเนี้ย เอื้อ mirror match ก็คือวัดดวงอะวัดดวงเลยใครมือดีกว่ากัน อันนี้เป็นบังเอิญว่าผมมือดีกว่า มันจะได้เล่นกับเขาสักทีเอ้า คุณนินจาเกมเมอร์ยังไม่ได้เล่นแล้วเป็นกับ มาแล้วครับ Mewtwo แต่ว่ายังไม่มีจี้นะ Mewtwo ตัวนี้นะครับ เพิ่งจะได้เป็นเซอร์ไนท์เวลสองนะ แตะไปก่อนนะครับแต่ว่าน่าจะถ้าฝืนยืนอยู่แบบนี้นี่น่าจะแพ้แล้วนะครับตาหน้า ใช้เป็นใบแดงนะครับแต่ว่าไม่มีผลแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าผมครบแล้วนะครับเอ็กโซเดียผมได้ประกอบร่างแล้ว อ๋อถึงตัวที่อยากเล่นโอเค เดี๋ยวก็มาครับเปิดเรื่อยๆ โอ้ โดนซาบีน่าอันนี้เจ็บอยู่นะได้ยื้อเกมนะครับ เขาได้ยื้อเกมแต่ว่า แต่ว่าผมต้องเอาไอ้นี่ขึ้นไปอยู่ดีแหละ ผมมีใบแดงเหมือนกัน แล้วผมไม่ใช้ดีกว่า ชนะเลยก็คือ Professor ใบนี้จั่ว X Speed ให้ผมอะชนะเลย แหมยังนะยังนะ เกมบอกอยู่ด้วยกันก่อนเล่นกันยาวๆ ใช้โป๊กบอลไปครับ ไม่มีผลละ เอ้ายังเหลือไอ้นี่นี่หว่า ลืมไป โอเค อ่า แรมจี้ครับ แล้วก็ X Speed นะ ถอยมา X Speed ถอยมา มิวไอเซอร์ไนท์ แล้วก็แปะจี้ไปครับ น่าจะ ต้องตีธรรมดาไปก่อนนะ แต่ว่า turn หน้าถ้าเกิดเขาได้เป็นเซอร์ไนท์เวลสามมาก็ได้แค่สามจี้เนาะ ก็ยังไม่ทันเราอยู่ดีนะ เกมนี้ก็น่าจะ จี จี อ่าออกมาแค่ ออกมาแค่ดอนสอง สองดาวอ๋อ รู้ไหมมี trick รับของรางวัลด้วยการ login สองระบบ ยังไงนะครับ ยังไงนะ สองระบบยังไงวะ <laughs> ไม่เคยได้ God Pack เลย เขาบอกอย่างน้อย คือหนึ่งในสองพันเนาะ หนึ่งในสองพันก็ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ปะหนึ่งในสองพัน อืมศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยศูนย์จุดศูนย์สองดิใช่ไหม จุดสองหรือศูนย์สองวะเออนั่นแหละช่างมันเถอะ แนะนำ แนะนำแนะนำเวลาจั่วให้ใช้การ์ดโปเกบอลก่อนการ์ด Professor อืมใช่ครับผมก็ทำอย่างนั้นแหละ ผมก็ทำงั้นแหละ โอเคฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะยอมนะครับ น่าจะ จี จี เกมนี้ โอเคผมใช้ใบแดงให้ด้วยผมให้จั่ว <laughs> ผมให้จั่วมาเผื่อได้ เผื่อได้อะไรมาพลิกเกม แต่ก็น่าจะ จี จี ครับคุณ เลบูซี่ ใช้ iPhone login รับของแล้วใช้แอปจำลองอ่ะผมผมเปิดสองจอ ใช่ผมมาเปิดสองจอเลยในแอปในคอมสอง ไอ ดี แต่ว่า ไอ ดี หลัก อีก ไอ ดี นึงผมก็ล็อกในโทรศัพท์ไว้แหละเอาไว้เล่นแบบเวลาไปซื้อข้าวกินอะไรกิน ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน